กราบสวัสดีชาว Z-Element Channel อีกเช่นเคยนะครับ เมื่อพูดถึงขวัญใจรถยก ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าวลีนี้เป็นวลีที่ประจำกายของรถยนต์ Ford นั่นเองนะครับผม ในวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับ Ford แล้วก็ในหลายปีที่ผ่านมานี้ทำไมถึงเกิดคำว่าขวัญใจรถยกขึ้นมานะครับ ก็หลายต่อหลายครั้งนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการแซวหรือว่าการแซะกับรถยนต์ยี่ห้อ Ford จนเกิดคำว่าขวัญใจรถยกขึ้นมา วันนี้เองนะครับก็เป็นวันที่ Ford ได้จริงจังกับลูกค้าชาวไทยนะครับ แล้วก็หันมา rebrand ใหม่ เพื่อลบภาพจำเดิมๆกับคำว่าขวัญใจรถยกออกไป อ่าเขาทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารทั้งหมดจากเรานะครับผม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อแชร์คลิปต่างๆนะครับ ไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชมคลิป และก็ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากงาน Live เปิดตัวในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับ Ford Thailand ก็ได้ออกมาเปิดตัวรถยนต์กระบะของเขานะครับ ทั้งกระบะและก็ พี พี วี นะครับ ที่เขาทำตลาดอยู่ ณ ขณะนี้นั่นก็คือ Ford Ranger แล้วก็ Ford Everest นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Raptor ด้วยนะฮะ ที่มีการเปิดตัวรถยนต์ Minorchange นะฮะ หลายๆรุ่นด้วยกันนะครับ เกือบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ มีการดีไซน์กระจังหน้าใหม่ แล้วก็ดีไซน์ปรับลุคต่างๆนะครับ มีการคาดสติกเกอร์ในรุ่นตัวเตี้ยนะฮะ อ่า ก็คือในรอบนี้รู้สึกว่าทาง Ford เองจะจริงจังมากนะครับ ในการทำตลาดรถยนต์กระบะในเมืองไทยนะครับ นั่นก็คือนำรถยนต์กระบะตัวเตี้ยนะครับ มาปรับตกแต่งออกมาจากโรงงานเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีการคาดลายสติกเกอร์ อ่า ใส่ล้อแม็กสีดำอะไรอย่างนี้ต่างๆ นานาเล็กๆน้อยๆ ก็คือมีความมุ่งมั่นมากขึ้นนะครับ ในตลาดเมืองไทยเพื่อที่จะพิชิตในการเป็นเจ้าตลาดของรถยนต์กระบะครองใจคนไทยให้ได้ แต่ยังติดในเรื่องของขวัญใจรถยก หรือว่าในการมี defect ต่างๆ นานาที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ที่ผ่านมานี่ฮะ ซึ่งถือว่ามีปัญหาเยอะพอสมควร แต่ทาง Ford เองก็ที่ผ่านมาไม่ได้ยอมรับหรือว่าไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใดนะครับว่ารถยนต์ของเขานี้มีปัญหาหรืออย่างไรนะครับ ก็เป็นเพียงแค่การเพิ่มการรับประกัน แล้วก็แจ้งให้รถยนต์ที่มีปัญหาเข้าไปสามารถปรับเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ได้ เท่านั้นเองนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าอุปกรณ์เหล่านั้นมีปัญหาในการผลิตหรือว่าอย่างใดนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มมีปัญหาในผู้ใช้งานทั่วไป จนณปัจจุบันทาง Ford เองก็ยังไม่ได้ยอมรับนะครับว่าเกิดความผิดพลาดจากการผลิตหรืออย่างใดกันแน่นะครับ ในส่วนของผู้ที่มีปัญหาทั้งในเรื่องของฝาหน้าเครื่องยนต์มีน้ำมันซึมนะครับ ตัวเฟืองเกียร์แตกง่าย หรือว่าในส่วนของสลัก torque นะฮะที่มีการหักหรือว่าการขาดการหลุดออกไปเนี่ยเกิดจากสาเหตุใด ซึ่งหลายๆคนนะครับลูกค้า Ford ก็มีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุว่าอาจจะเกิดจากรอยเชื่อมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งขณะนั้นเองก็รอการอัปเดตหรือว่ารอการพัฒนาปรับปรุงจากทาง Ford อย่างจริงจัง และที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการเปิดเผยหรือว่าออกมาชี้แจงอย่างจริงจังว่ามีการแก้ไขแล้วนะครับ แต่ในวันนี้เอง Ford ก็ถือโอกาสนะครับในการรีแบรนด์ใหม่ ในการสร้างภาพลักษณ์กู้ภาพลักษณ์ของตัวเองกลับมาใหม่ นั่นก็คือมีการชี้แจงในทุกจุดในทุกส่วนนะครับที่เครื่องที่เขาบอกว่า สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เนี่ยมีปัญหาจุดใดบ้าง เขาก็ชี้แจงแล้วก็มีการแก้ไขหรือว่าปรับปรุงขึ้นมา ซึ่งณตอนนี้เองทาง Ford ก็ยังไม่ได้บอกว่าทำไมถึงแก้ไขจุดนี้นะฮะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเครื่องยนต์ที่ผ่านมามีปัญหานั่นเอง แต่เขาบอกในลักษณะว่าเป็นการเก็บสถิติ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลของทางวิศวกรเขานะครับว่าลูกค้าแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมในการขับขี่ที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็เพื่อให้เกิดการพัฒนา แล้วก็เกิดคุณภาพที่เหมาะสมกับลูกค้าของเขาเนี่ยเขาจึงมีการพัฒนาในส่วนต่างๆเหล่านี้ขึ้นไปก็คือการยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมีปัญหาตั้งแต่อดีตหรือว่าอย่างใดนั่นเอง ซึ่งเรามาดูกันว่าในสิ่งที่ Ford เขาพยายาม อธิบายหรือว่าพยายามจะชี้แต่ละจุดขึ้นมาเนี่ย ให้เห็นว่าเขาพัฒนาในจุดใดบ้าง ซึ่งทุกจุดก็คือเป็นจุดที่ลูกค้า Ford เองท้วงติงมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั่นเองนะครับว่าจุดต่างๆเหล่านี้แหละคือปัญหาที่ทำให้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เนี่ยมีปัญหานะครับแล้วก็อยากให้ทาง Ford ปรับปรุงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเลยนะวันนี้ Ford ได้ออกมาชี้แจงดังนี้ครับอ่าเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องฝาหน้าเครื่องยนต์นะครับซึ่งทางลูกค้า Ford ก็ท้วงติงมาในเรื่องของมีน้ำมันซึมฝาหน้านะครับซึ่งมีการเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรใหม่แล้วก็ยังไม่หายนะครับบางคนเปลี่ยนฝาหน้าหลายรอบแล้วก็ยังมีอาการน้ำมันซึมอยู่นั่นเองนะครับวันนี้ Ford บอกว่าเขามีการปรับปรุงสารที่ใช้ทำความสะอาดผิวของฝาหน้านะฮะระหว่างรอยต่อนะครับการซีลต่างๆนะครับก็มีการทำความสะอาดผิวโลหะใหม่เพื่อให้มันเกิดการแนบสนิทของ ฝาหน้าแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ ให้มันประกบกันสนิทแล้วก็มีการซีลที่ดีขึ้นนะครับทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการยึดเกาะนั่นเองนะครับ ในส่วนของกระบอกสูบนะครับ ส่วนที่สองอ่าในเรื่องของกระบอกสูบนี่ฮะอ่ะเป็นการพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการสิ้นเปลืองน้ำมันเครื่องนั่นเอง ช่วงหนึ่งลูกค้า Ford ก็มีการคุยกันในกลุ่มในคลับ หรือว่าในเพจนะฮะว่าน้ำมันเครื่องหายน้ำมันเครื่องลดอย่างรวดเร็วนะครับ ยังไม่ถึงระยะ maintenance ก็น้ำมันเครื่องลดลงไปเกินมาตรฐานแล้วนะครับ ซึ่ง Ford ได้บอกว่ามีการพัฒนายกระดับคุณภาพในส่วนของกระบอกสูบนะครับ โดยการควบคุมความหยาบของผิวโลหะในกระบอกสูบนะฮะให้มีความละเอียดขึ้นลดช่องว่างของตัวกระบอกสูบเพื่อลดการเผาไหม้แล้วก็การสูญเสียของน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับก็ผู้ใช้งานก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าทาง Ford เขาได้ปรับปรุงในส่วนนี้แล้วก็จะช่วยในการลดน้ำมันเครื่องจริงหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งข้อที่สามนะครับก็มีการยกระดับและก็พัฒนาคุณภาพในส่วนของสลักยึด torque converter นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ขาดกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะมองเห็นว่าจุดเชื่อมมันมันเล็กไปนะฮะเชื่อมเล็กไปบางท่านก็ออกไปเชื่อมเองก็มีนะครับแต่รอบนี้นะครับ Ford บอกว่าเขามีการปรับเปลี่ยนกระบวนการเชื่อมใหม่นะฮะเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับแม่น่าจะทำตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็ข้อที่สี่นะครับมีการปรับในชุดเกียร์ปั๊มใหม่นะฮะเกียร์ปั๊มตัวนี้ก็สังเกตว่าจะมีการแตก อ่าของชุดเฟืองเกียร์กันอยู่เป็นว่าเล่นเลยนะครับเนื่องจาก torque มันเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่รอบนี้ Ford บอกว่ามีการยกระดับพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในส่วนเกียร์ปั๊มเนี่ยก็คือการ เปลี่ยนกระบวนการขึ้นรูปของเฟืองเกียร์ใหม่นะครับรับแรงได้ดีขึ้นนะครับตอบสนองทุกการขับขี่นั่นเอง แม่ ลูกค้า Ford ที่กำลังรอจดๆจ้องๆอยู่ก็น่าจะชื่นใจมากขึ้นนะครับที่มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอะไรเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองการขับขี่ของลูกค้าในแต่ละภูมิภาคนั่นเองเพื่อให้ตอบไลฟ์สไตล์ในการขับขี่ของลูกค้าคนไทยก็จึงมีการพัฒนาในส่วนนี้ไม่ใช่การแก้ไขนะฮะทุกท่านขอย้ำตรงนี้ว่าไม่ใช่การแก้ไขเพราะเครื่องยนต์ที่ผ่านมา Bi-Turbo สองจุดศูนย์ เนี่ยฮะไม่มีปัญหานะครับทุกท่านคือทาง Ford พยายามจะบอกว่าลูกค้าเก่าเนี่ยก็สบายใจได้เพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้มีปัญหา ชุดเฟืองเกียร์ไม่ได้มีปัญหาฝาหน้าเครื่องไม่ได้มีปัญหากระบอกสูบหรือว่าสลักยึด torque converter ของลูกค้าเก่าเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ว่าในส่วนของลูกค้าใหม่ที่จะซื้อรถยนต์ตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไปนะครับก็วางใจได้เลยครับว่ามีการ พัฒนายกระดับเพื่อตอบสนองการขับขี่ของลูกค้าคนไทยไว้แล้วนะครับ โดยการมีปรับปรุงฝาหน้าเครื่องนะฮะ ปรับปรุงกระบอกสูบ ปรับปรุงการเชื่อมสลักทอร์ก แล้วก็ปรับปรุงการขึ้นรูปชุดเกียร์ปั๊มใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังจะได้สิทธิพิเศษในการขยายรับประกันเป็น สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนนะครับ แต่ต้องรีบๆหน่อยนะคะ ใครเป็นลูกค้า Ford อยากได้แคมเปญนี้ อยากได้สิทธิตรงนี้นะครับ ก็ต้องรีบซื้อกันหน่อย เพราะว่าเฉพาะลูกค้าที่ซื้อตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ที่จะได้แคมเปญนี้ไป แต่ความเป็นจริงนะฮะ ผมว่า Ford น่าจะให้สำหรับลูกค้าทุกคนที่ซื้อผ่านมาแล้ว แล้วก็ทั้งลูกค้าใหม่ที่จะซื้อต่อไปน่าจะเป็นมาตรฐานสำหรับทุกรุ่นไปเลยดีกว่านะครับ ที่ซื้อรถยนต์ Ford เพื่อเพิ่มความมั่นใจ แล้วก็เพื่อตอกย้ำความเป็นกระบะพันแกร่งนะครับ ก็ถ้าของดีจริงนะครับ ประกันแค่ไหนก็ยอมประกันได้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็ซื้อไปใช้งานอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซื้อไปเพื่อวิเคราะห์วิจัยอะไรกันอยู่แล้วนะครับ นี่ก็อยากฝากไปถึงทาง Ford ด้วยนะครับว่าคนไทยก็ใช้รถในหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับ คงใช้ไม่ต่างกันหรอกฮะ คราวนี้ก็มาวัดกันแล้วครับว่าใครแกร่งกันแน่นะครับ ถ้าทาง Ford แกร่งจริงนะครับ ต่อให้ประกันเป็น สิบ ปีหรือ สิบห้า ปี ก็คงไม่มีปัญหาในเรื่องของความแกร่งแน่นอนนะครับ ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ข่าวดีสำหรับลูกค้า Ford หรือผู้ที่ชื่นชอบในรถยนต์ Ford นะครับ ก็หายกังวลได้เลยนะครับ เพราะว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาศักยภาพหรือว่าการผลิตต่างๆนะครับ ให้กระชับยิ่งขึ้นนะครับ ให้มีความไว้วางใจมากขึ้น วันนี้ผมก็เลยได้มาบอกต่อข่าวสารดีๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะครับ ทางช่องเราก็ได้มีการรวบรวมปัญหาแล้วก็คลิปจากผู้ใช้รถยนต์ Ford Ranger นะครับ ในเรื่องของอาการต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่ผ่านมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับสำหรับลูกค้า Ford ยังไงก็น่าจะไว้วางใจกันได้ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางเราเองก็จะติดตามนะครับว่าเครื่องยนต์ใหม่ในปีโมเดลเยีย สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับว่าจะยังมีปัญหาเดิมๆกันอยู่ไหม หรือว่าถูกแก้ไขให้ใช้งานได้ยาวขึ้น แล้วก็อุ่นใจกันขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าตอนนี้ผมเป็นลูกค้า Ford นะครับ ผมก็รู้สึกว่าน้อยใจพอสมควรเลยครับที่ไม่ได้พูดถึงลูกค้าเก่านะครับที่ซื้อรถไปแล้วอาจจะประสบปัญหาเหล่านี้ที่กล่าวมานะครับ หรือว่ายังไม่มีปัญหาก็ตามนะครับ ทาง Ford เองไม่ได้กล่าวถึงณจุดนี้เหมือนจะจงใจดึงลูกค้าใหม่เสียมากกว่านะฮะ ก็ตรงนี้ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะครับ และก็มีจุดหนึ่งที่ อยากเห็น Ford มีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงมากที่สุด นั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับ นั่นก็คือกลอนประตูนั่นเองนะครับ กลอนประตูเป็นมหากาพย์อะไรที่เสียกันบ่อยและก็เสียกันเยอะมากนะครับ ทั้งในรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่น Minor Change ไม่ Minor Change ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ หรือว่าแม้แต่เป็นข้ามรุ่นอื่น เช่น Fiesta เช่น Focus เช่นอะไรอย่างนี้ฮะ รู้สึกว่าเขาจะมีปัญหาในเรื่องของกลอนประตูหักเอามากๆเลยนะครับ อยากเห็นทาง Ford พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในจุดจุดนี้ให้ดีสมกับเป็นกระบะพันแกร่ง หรือว่าสโลแกนเกิดมาแกร่งอะไรพวกนี้นะฮะ ฝากไว้ให้คิดนะฮะ เอาละสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงวินาทีนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่า Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพื่อรอรับข่าวสารจากเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆจากเรานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนรับทราบข่าวสารในทันทีนะครับ ตอนนี้เรามีแฟนเพจของ Facebook ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถค้นหาได้จากคำว่า Z-Element Channel ได้เลยนะครับ เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ สามารถเข้าไปคอมเมนต์ สามารถเข้าไป พูดคุยแชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆได้ทันทีเลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ